ครับเราอยู่ในเกม Horizon Zero Dawn นะครับผม เปิดฉากมาก็เราก็จะได้เห็นเด็กนะครับ เด็กๆกำลังเก็บอะไรวะผลไม้อยู่นะ นั่นแน่ มีเด็กคนนี้แอบดูอยู่ครับผม
Oh, that's a lot of berries. You're quite the gatherer, aren't you, little Bast? Now go and see if you can find some more. Hmm?
น้อง ทำไมน้องหน้าแก่แต่เด็กเลยวะเนี่ย <laughs> โอเคครับเราจะได้เห็นเด็กทำอะไรอยู่วะเนี่ย น้องคนนี้มืดจัง
Well done. That's a good boy.
เอาแล้วเก็บผลไม้มาให้ครับผม
Children, come with me.
เอาละ ทำหน้าตา มึงตึง
She's an outcast, to be shunned.
เอาละเด็กคนนี้
There.
รู้สึกไม่ดีแล้วครับผม
Oh, come on.
มานี่ โกรธครับโกรธ วิ่งวิ่งโมโหแล้ว โอ้ ระวังระวังระวัง กริ่งใหญ่แล้วครับ ตกลงไปโอ้ยตกเหวเลยเหรอ น่าจะตกลงไปในน้ำนะ ถ้าเปียกขนาดนี้ตกลงไปในน้ำแน่นอน โอ้ยตกมาจากด้านบนนั่นเอง
Down here! Rost! Rost!
เรียกรอสนะครับรอสนี่ใครวะ
He won't hear me. Some kind of cave?
โอเคเราจะได้เล่นแล้วนะครับผมตอนนี้น่าจะตกลงมาในถ้ำ แล้วเราทำไงดีวะ เราเดินไปเรื่อยๆนะ โอ้ยค้างคาวครับผม ค้างคาวครับ โอ้ย
Looks tight, but I can get through.
โอเคกด C เพื่อย่องเพื่อก้มนะครับ
This must be a ruin of the metal world. One of the old places.
อะไรวะเนี่ย ดูบรรยากาศหน่อยดิ ไปฮะ
Rost said never go in places like this.
อือฮึ ไม่มีอะไร
But I have to find a way out.
ครับตอนนี้ยังไม่มีอะไร วิ่งดูวิ่งวิ่งดีกว่า ด้านหน้ามีบันไดเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอะ เหมือนมีอุปกรณ์บางอย่างวางไว้ตรงนั้นนะ มีดอกไม้ล้อมรอบ โอเค ไปไป เจอบันไดครับ ค้างคาวอีกแล้วครับผม เฮ้ยโหกดกริ่งได้
There's something up ahead.
ด้วยคอนโทรล เฮ้ยทางนี้เห็นค้างคาวครับ ไม่มีอะไรวะ นี่คือตู้อะไรวะเนี่ย
What's that? A dead person.
มีคนนอนอยู่ตรงนั้นนะ มันมีโต๊ะอะไรบางอย่าง โอ้โหมันนานมันน่าจะนานแล้วแหละ
There's something shiny there.
เราจะเดินดูรอบๆนะ นี่คล้ายๆโต๊ะวิจัยอะไรสักอย่างนะ ผมจะเดินดูรอบๆก่อนนะ โอเคมีแค่นี้ กด E เพื่อ โอเคชม ในศพนะครับ เจอ อะไรสักอย่าง ตกใจอะไรอะ โอเค เจอชิปอะไรสักอย่างนะครับผม โอ้โหตกใจตกใจ เหมือนชิปตัวนี้มันทำงานนะครับ หยิบมาใหม่ ยังไง เฮ้ยพอใส่ชิปทุกอย่างทำงานเหรอ
Lights.
อลังการ
Everywhere. How does it do this?
สวยครับ กด V เพื่อทำงานนะสแกน นะ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรทำงานเลย กด V ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอ่ะ มี quest ตรงนี้ครับ
A metal door. Closed. Maybe this device I found can help.
ตู้ปิดครับ ทำไง
How do I get it open?
ข้างในคืออะไร กด V เพื่อสแกนเนาะ ไม่มีหนูนะ ไม่มีตู้ตรง
More lights.
Power ดูดิ มี quest ตรงนั้นด้วย แกนดู
A shape. It's connected to the door somehow.
นี่มันน่าจะเป็น ตัวเปิดพลังงานหรือเปล่า เอ้ย
It changed color.
ได้ผล Return to the door นะครับผม วิ่งไปที่ประตูเลย แล้วก็หมุนกลิ้ง โอ้ย ก้ม
The door changed color too.
เปิดประตู
It did it.
ไปไป เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนมีรูปคนด้วยตรงนั้น แกนได้ไหม แกนไม่ได้ครับ มีกล่องอะไรเราไปเอาได้ไหม ตรงนั้นอะ เข้าทางไหนวะ เข้าทางไหนวะ เข้าไม่ได้เหรอ สแกนดูดิ ไม่มีทางเข้า มีตัวอะไรด้วย เอ้ามีม้าด้วยด้านหลังอะ ไปดีกว่า ไม่มีทางเข้าจริงเลย นี่มันเขียนว่าอะไร ฟาโรห์เหรอ ไปแล้วโว้ย ฟาโรห์
What's that?
เฮ้ย มันคืออะไรวะ
It's got a device.
ใครมานอนเล่นตรงนี้เนี่ย
The one I found.
เกะกะจังเลย มันให้ quest มาที่นี่นี่หว่า quest เขาให้มาตรงนี้นี่หว่า กด V เพื่อสแกน
You think I want it this way? It's the best I can do. He's right behind you.
อ้าว
Hi! <laughs>
อะไรวะเนี่ย
Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look,
น้องงง เลยครับ
Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right?
เด็กทำ หน้างงเลย
<laughs> Sure we can. <laughs>
Show me. Show me again.
I can do. He's right behind you. Hi!
Hi.
<laughs> Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? <laughs> Sure we can.
ยิ้มนะครับ เด็กยิ้มแล้ว น้องยิ้มแล้ว
Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man.
เฮ้ยเด็กพูดตามด้วยวะ ไปเดี๋ยวเว้ย รออะไรแล้ว แล้วก็อุ้ย มีถ้ำอีกแล้ว ขอสแกนแป๊บ ไม่มีอะไรเลย แล้วด้านนู้นมีอะไรวะ ขอไปซนหน่อยนะครับ เฮ้ยด้านนี้ที่เรา นี่มันคืออะไร อหย่างวะ
Well, Happy New Year, dear diary. Can you believe we actually celebrated last night? Well, we did. Kind of.
มี นาฬิกาด้วย
Director Evans invited everyone to gather in the community room.
ว่า
Don't know where he got the party hats.
ตรงนี้คืออะไร อ่ะ
That was a ghoulish touch.
คนตาย ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่าทุกคน ลุยกันเลยครับ
Why did they die here? What happened to them?
โหวิ่งได้คล่องมาก มีคนตายอีกแล้ว เฮ้ย คนตายเยอะจัง เอวลอย มาแล้วมาแล้ว
He found me.
มีคนเรียก ครับผม
Rost found me.
Oh, Mother be praised. Come, girl. Take my hand. You don't belong down there. Come!
คนนี้น่าจะชื่อรอสนะครับ
Such places are forbidden, Aloy.
รอส
I fell in.
They are of the metal world. What is that on your face?
นั่นอะไร
Nothing.
Did you find it down there?
No.
Give it to me.
เขาขอดูนะ หรือว่า
No.
Aloy,
เด็กไม่ให้นะครับผม
such things are dangerous.
No!
<laughs> เรื่องอะไรจะให้อุตส่าห์ไปงมในถ้ำนะครับ ไฟจะขึ้นมาได้
Well, if you're gonna go sneaking away from home, you need to know how to survive in the wild.
บอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้
Come, Aloy. Home now. But starting tomorrow, you will learn to hunt.
Home now. โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่นต่ออีกทีนึงนะครับ ใน EP ต่อไปแล้วกัน ทำเป็น EP ดีกว่านะ เกมเนี้ย ขอบคุณครับที่ติดตามนะ